สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงที่จังหวัดเลยนะครับ ประมาณสองทุ่มเก้านาที เฮ้ย ไม่ใช่สองทุ่มเก้านาทีสองทุ่มยี่สิบเก้านาที ได้โรงแรม Marble Arch นะครับ Marble Arch Hotel อ่าตอนนี้เรากำลังจะ อ่ารอเจ้าหน้าที่มาช่วยยกกระเป๋านะครับ ตอนนี้เรามาที่ล็อบบี้ อ่ามีคนมาช่วยแล้ว มาเด็กๆอยู่นี่รอแล้วกันนะ เด็กอยู่นี่รอ เด็กๆกำลังถ่ายรูปกันอยู่ เด็กๆง่วงยัง สวยไหมสวยโรงแรมสวยไหมสวยไหม สวยไหมสวยมากเลย โอเค ไปช่วยกันขนของก่อน อ่าถึงเมืองเลยแล้วโยกก่อน